ตอนใครตามฉันมากันนะไ่นะแบล็กแบมบ้านี้ไปอีกแล้วต้องจับเขาก่อนที่เขาจะทำร้ายเด็กๆ ในที่สุดก็หนีได้แล้วออเด็กอยู่คนเดียวโอกาสจับเธอมาแล้วอร่อยจังอะ คุณมีว่ามีอะไรแปลกๆในกองเชือกนั้นนะขอฉันดูหน่อยออมอมหนูนี่แค่เชือกธรรมดานะดูนะออ ไม่เป็นไรอืมอ๋อโอเชือกหายไปไหนอะเออ่มต้องจับเธอให้ได้เสียงประหลาดอีกแล้วใครตามฉันมานะ เ้อออพ่อครับสั่งไปดดเชือกหน่อยได้ไหมแน่นอนอีกแล้วตะเกินพาอสุดยทดว้าวเอาโอ้เชือกมันลื่นเกินไปเนอะงั้นไปเล่นฟุตบอลกันเถอะ คราวนี้ต้องจับให้ได้ออะาาานเมปรตำรวจนี่มีคนตามหนูมาอะไรนะเมื่ต้องเรือกระต่ายน้อยรับปากป้าเธอเองไปตรวจดูกัน <hm ไม่มีใครเลยเออมีรอยงูเลยผ่านนี่ฮะเ้อะไรเนี่ยนี่เกลดงูแบล็ k แมมบานี่เจาแบล็กแมมบาตามกระต่ายน้อยนี่เองเขาอีกแล้วเหรอครั้งนี้หนีไม่พ้นเลยอืมฮะอ ได้แผนแล้วเฮ้ยมานี่กระต่ายน้อยเราตรวจดูแล้วไม่มีใครตามเธอหรอกไม่ต้องห่วงนะกลับบ้านได้ฮ่าตำรวจหาฉันไม่เจอฉันจะจับเธอแม่หนูฮเอ๊ะกลับทางนี้เร็วกว่าอสถานที่เป็นใจเพื่อจับเด็กอืม อยันดีกว่าตายน้อยนีไม่พ้นหรอกฉันไม่ได้จะหนีสักหนไงตำรวจนี่ง่าออเรารู้ทันนายแล้วนี่แหละการหลอกล่อหนูสิเนอาติดตัวนายอยู่หนีไม่พ้นหรอกจับเขา

ไม่มีใครหนีฉันโพสหรอกช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยก erm ับนายอำเภอลาบาร์ดเด็กๆออกไปคนเดียวอาจจะเป็นอันตรายได้หากรู้ตัวว่ามีคนตามเธออย่าตกใจตั้งสติและรีบวิ่งไปที่ที่มีคนพลุกพล่านเพื่อขอให้เขาช่วยโปรดจำเคล็ดลับ <Sket> <Paulo> นี้เอาไว้ ตอนระวังเอไอสลับหน้า <c oughs> เอา๊ะ <Hey. S 2> hey, เฮ้เฮ้รักน้อยกระต่ายน้อยไปเล่นในสวนันเถอ okay. ะโอเคฉันจะรีบไปแม่คะรักน้อยกับหนูจะไปเล่นในสวนนะอย่ากลับช้าล่ะ ตรยน้อยฮะคะคุณคุณไม่ใช่แรดน้อยนี่ <laughs> ฉันคือแรดน้อยเองคุณเป็นใครกันนะ <laughs> ฉันเป็นใครก็ได้ที่ต้องการจะเป็นเธอก็ยังได้ วัสดีครับแม่กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยอยู่ไหมครับเธอชวนใน<ฮ>วิดีโอเขาให้ออกไปเล่นนี่นะฮะผมไม่ได้โทรนะ<า>อะไรนะ ในอภารระดาะมีควนวิดีโอขอบลำตัวเป็นแรกน้อยหลอกลูกฉันให้ไปที่สวนค่ะคนไม่ดีเอาตัวเธอไปแล้วอืนี่เคสหลอกลวงโดยการสลับหน้าด้วยเอไอกระต่ายน้อยแย่แล้วไปที่สวนเร็วแย่กับตรงนี้โอเคออ ขอโทษนะเห็นกระต่ายน้อยบ้างไหมขอบคุณฮะไม่นะตำรวจมาแล้วอยากกลับบ้านแล้วอย่าพูดอะไรนะกระต่ายน้อยกระตายน้อยหนูอยู่ไหนนะ มองไม่เห็นฉันมองไม่เห็นฉันหูกระตายเหรอหยุดนะเฮ้ยเฮ้ยนฮ้ยตายน้อยนายยังเป็นอะไรไเจ้ยแม่เป็นห่วงมากนะเกือบทำสเร็จแล้วอย่าจรังนะ Chăm thật thật, chào không được rõ. Hãy quán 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 บี้ฝ่อประตูไว้ปาปิยงใช้อุปกรณ์ค้นหาเรปซ่าถึงเวลาใช้สิบกประดิษฐ์ใหม่สุดยอดตาบินได้ว้าวกระจ้าตน้นแดงเี็วเราให้แอนเทลปรากฏตัวไมนะ่ตาบินได้ ออจฮะทำไมมีดอบี้สองพนสูมหน้าจอไม่นี่โดบี้ตัวปลอมนั่งแอรเทลสลับหน้าเป็นโดบี้ด้วยโปรแกรม AI ไไปเร็วหยุดหน้า เฮ้ยเธอหาไปไหนแล้วเฮ้ยใครเดาเธอมองอะไรไม่เห็นเลยทีไม่พ้นหลบพร้อมตักเป็นชั้นหรอเธอต้ตมากับเรา ภารกิจล้มเหลวตำรวจฉลาดมากกว่าที่ฉันคิดออเออตอนนี้ถึงตเาเธอแล้วค่ะช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับแนอำเพอลาบาร์ดเด็กๆในวิดีโอคอลคนไม่ดี สามารถใช้ AI หลอกเธอด้วยการสร้างใบหน้าเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวมีรหัสลับกับครอบครัวและเพื่อนๆไว้ก็ดีจะได้จดจำกันได้โปรดระวังการโทรของเธอด้วยนะอตอนระวังแบบสำรวจหลอกลวง อเพียงกรอกแบบสมร้่วมคิดก็รับของแน่นสี่จริงๆใช่คุณใช่กระงไม่ใช่ระกรุณากรอกเลขที่บ้านและเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่ของเธอนะเธอและเธอไบ๊ายพวกเขาตกหลุมพรา อ้โทรศัพท์ของฉันดังอบังเอิญจ hey, ังเลยของฉันก็ดังเหมือนกันอของฉันเร็วกว่าของฉันดังทันแล้วกระต่ายน้อยเป็ดน้อย ห่หวงนะไม่มีคดีไหนที่ผมไขไม่ได้ครั้งสุดท้ายที่เห็นเด็กๆพวกเขาทำอะไรกันเหรอโอ้พวกเขาเล่นเครื่องบินอยู่ในสนาม<อ>ค่ะอ้าฉันพบอันนึ่ง

ใช่แล้วเขามอบให้เราเมื่อกรอกแ,แบบสำรวจแบบสำรวจเหรอคุณกรอกอะไรลงไปบ้างอะที่อยู่ของฉันเชื่ดอัดใสและหมายเลขโทรศพัพร์สอบนั่นเป็นข้อมูลส่วนตัวคนไม่ดีใช้แบบสำรวจปลอมเพื่อรับข้อมูลส่วนตัวของคุณและก่ออาชญากรรมมีใครกรอกแบบสำรวจอีกบ้างเหรอคุณขอลล่าก็กรอกค่ะโอ้ไม่นะหัวล่าน้อยอาจจะมีอันตรายไปเดา อฮอะเอ้มีคนโทรมาเหรอขออนุอยฮะคุณคือผู้หญิงที่มอเครื่องบินให้ผมนี่ถูกต้องฉันลให้ของขอีกชแล้วะของขวัญอีกชิ้นนึ่งมากับฉก่อนสิยดนะเธออีกแล้วเหรอแอนเทลตำรวจนี่เร็ว ลูกฉันทำไงดีครับตามไปแขนวนยับจับตรอแอนเคียวไม่ได้รอะเปรยยูให้ดีกระบินได้เฮ้ ดื้อนะฮึลุยเลยโดบี้ควบคุมทิศทางและความเร็วเฮ้ยคงที่แล้วฉันทำได้แล้วยืนยู่ตรงนั้นพวกเขาตามฉันทันรัก

ฉันมีแผนเบี่ยงเบนความสนใจเธอหน่อยรับทัาอ๋อฮะอ๋อฮึฮ อะไรนะอ้พวกเธอตลกจังเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งได้ใจเกินไปเอ้เฮ้ยภารกิจล้มเหลวเราจะไม่กลบราจบต่วแบบสุดแล้ว ทวงกุยเรื่องความปลอดภัยกับหนอำเภอลาบาร,ร์ดเด็กๆคนไม่ดีอาจจะหลอกให้เธอกรอกแบบสำรวจโดยสัญญาจะให้ของขวัญพวกเขารวบรวมข้อมูลส่วนตัวเพื่อใช้ในการก่ออาชญากรรมดังนั้นเมื่อกรอกแบบสำรวจเธอควรตื่นตัวอย่าก,กรอกแบบสำรวจจากแหล่งที่ไม่รู้จักโปรดจำให้ขึ้นใจละ่ะ <c oughs>